ขยับไม้ได้แค่สี่อัน แล้วเรียงให้มีรูปสามเหลี่ยมห้ารูป ถ้ามาร์คทำได้นะ เอาไปเลยสองร้อย
ขยับสี่อัน แล้วเรียงให้มีสามเหลี่ยมห้ารูปใช่ไหม
ใช่
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
ห้าลูกไม่ใช่สามลูก
ห้าลูก อ่า หนึ่งสอง สาม ขยับแค่สี่อัน แล้วเรียงให้มีสามเหลี่ยมห้ารูปเนี่ยนะ อืม ใครมันจะไปทำได้ <laughs> เอางี้ ถ้ามาทำได้นะ เอาไปเลยสามร้อยแต่ว่าทำไม่ได้ สองร้อยนี้ต้องเป็นของมานะ
ดู
ขยับแค่สี่ไม้ แล้วเรียงให้มีสามเหลี่ยมห้าลูก ความเป็นจริงอ่ะ มันไม่มีใครทำได้หรอก
ดู
懵了吧？脑瓜子是。